ฮัลโหล test ค่ะ ก่อนที่คุณครูจะทำการปิดกิจกรรมนะคะคุณครูก็อยากนะคะให้นักเรียนนะคะได้ฟังแนวคิดนะคะหรือว่าประสบการณ์นะคะความแตกต่างระหว่างการศึกษาของสังคมชนบทกับสังคมเมืองเนาะว่ามันมีการแตกต่างกันอย่างไรนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเชิญท่านวิทยากรออกมาเล่าประสบการณ์ให้เรียนฟังนะคะเรียนเชิญท่านดรยโสธราค่ะ
ค่ะขอขอบคุณคุณครูนะคะที่น่ารักนะคะขอแนะนำตัวเองถ้าใครอยากเห็นนะคะพระอาจารย์ก็มาขายของนะพี่พรามก็มาขายของเหมือนกันพิมพ์ไปที่ช่อง YouTube พิมพ์ชื่อนามสกุล yasothara Siriphapraphakorn ลงไปนะคะแล้วก็ตามด้วยโรงเรียนบึงประชาสรรค์นะจังหวัดสุรินทร์นะก็จะมีม้วนวิดีโอตั้งแต่เช้านะซึ่งอัปเดตไปแล้วตอนนี้คนก็เข้ามาดูเกือบร้อยกว่าคนแล้วนะคะตามที่เช็คดูยอดนะคะก็จะขึ้นมาทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับหัวข้อดีๆที่พี่พรามจะได้มาเล่าสู่กันฟังตาม topic คือเรื่องว่าระหว่างโรงเรียนแถบชนบทกับโรงเรียนในเมืองมีความแตกต่างกันอย่างไรกับเด็กนักเรียนที่เรียนในชนบทแล้วสามารถที่จะไปสู้รบปรบมือกับโรงเรียนในบึงในเมืองได้หรือไม่อะไรดีกว่าอะไรด้อยกว่าสังคมชนบทเอาอะไรไปต่อสู้กับความคิดของคนในเมืองแล้วก็คนในเมืองขาดอะไรที่ชาวชนบทเขามีกันจากที่พี่พรามเดินทางไปต่างประเทศมากกว่าสิบสองประเทศทั่วโลกไม่ว่าแต่จะเป็นบาเรนอินเดียจีนไต้หวันฟิลิปปินส์อินโดมาเลนะคะแล้วก็ลาวกัมพูชาเวียดนามแถวนี้ก็ไป นะคะซึ่งไปแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมแล้วก็ไปนำเสนอผลงานทางวิชาการ พี่พรามเห็นมหาวิทยาลัยวิทยาลัยหนึ่งก็คือมหาวิทยาลัยอุดยนะ University of Malaysia นะซึ่งถือว่าเป็นมหาลัยแห่งชาตินะคะ ของอินโดนีเซียขอโทษทีอินโดนีเซียเพราะเขาจะอยู่เป็นเกาะเป็นเกาะนะเขาจะมีเป็นหลายพันเกาะเป็นหมื่นเกาะแต่เกาะที่พี่พรามลงก็จะเป็นเกาะบาหลีเมืองเดนพาซา ที่นั่นนิสิตในระดับปริญญาตรีนะคะในระดับปริญญาตรีจะต้องไปนำเสนอถ้าจบในระดับปริญญาตรีจะต้องไปนำเสนอผลงานทางวิชาการระดับ International แล้วแต่ประเทศไทยยังไม่มีเมื่อ เมื่อห้าปีเจ็ดปีที่แล้วที่พี่พรามไป แต่พอมาณปัจจุบันประเทศไทยเราเดี๋ยวนี้เริ่มให้นิสิตนักศึกษาในระดับปริญญาตรีต้องทำวิจัยในชั้นเรียนโดยการแบ่งเป็นกลุ่มอย่างเช่นอาจจะเป็นวิจัย หนึ่งเรื่องสามคนสี่คนต่อกลุ่ม นะคะแต่ถ้าเราเรียนต่อในระดับปริญญาโทอันนี้ต้องทำรีเสิร์ชหรือต้องทำวิจัยคนเดียวเท่านั้นแล้วก็ปริญญาเอกคนเดียวเท่านั้นนะคะดังนั้นจากที่ พี่พรามได้เห็นประสบการณ์จากที่สอนทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมือง สิ่งที่พี่พรามได้รับรู้ในเมื่อสมัยตัวเจ้าของเป็นเด็กน้อย ก็จะรู้สึกว่าการเรียนในเมืองต้องดีที่สุดตอนนั้นพี่พรามอยู่อำเภอสังขะ แล้วก็คนที่เข้าไปเรียนในตัวอำเภอสังขะคือตลาดสังขะต้องเป็นคนที่เวอร์วังอลังการแต่พวกเราเรียนอยู่โรงเรียนชนบทแบบนี้เหมือนกันแต่ถึงแค่มสามนะคะประถมแล้วก็ถึงแค่มสามในปัจจุบันแต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็มีนักเรียนมากกว่า สองร้อยถึงสามร้อย คนถือว่า ห้าหก หมู่บ้านมาเรียนที่โรงเรียนเดียวของอำเภอนั้น แต่ก็ยังเป็นชนบทอยู่ จากความคิดในสมัยนั้นว่าโรงเรียนในตัวอำเภอหรือในเมืองเขาจะมีเทคโนโลยีแต่พวกเราบ้านนอกไม่มีใช่ไหมคะ โรงเรียนในเมืองเขาจะมีโทรศัพท์แล้วก็การ search ทางอินเทอร์เน็ตเขาจะมีคอมพิวเตอร์ในห้องสมุดทุกคนก็จะมาพูดว่าในห้องสมุดมีคอมพิวเตอร์แบบโน้นแบบนี้อย่างงู้นอย่างนี้ก็ทำให้คนไปเรียนมากขึ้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 นเป็นยุคเป็นยุคเป็นยุคไป เราก็ไม่เคยเห็นเพราะเราไม่มีโทรศัพท์เราไม่มีคอมพิวเตอร์เราไม่มีอะไรเลยกว่าที่โรงเรียนของเราจะมามีคอมพิวเตอร์เครื่องแรก ในพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เครื่องแรกของโรงเรียนก็เครื่องเดียวนั่นแหละเป็นคอมตั้งโต๊ะเราก็แห่กันไปดูกันคอมตั้งโต๊ะมันเป็นอย่างไรหนอ แต่พอมาในปัจจุบัน พวกเราเนี่ยอยู่บ้านนอกเนี่ยสิ่งที่อยู่ในมือเนี่ยคือ โทรศัพท์ที่สามารถเซิร์ชหาความรู้ได้ต่างๆในโลกกว้างได้อย่างมากมายโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งคอมพิวเตอร์ในโรงเรียนแล้ว ถูกต้องไหมคะเพราะทุกคนก็มีแต่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยากหาความรู้อะไรก็หาได้ทุกวันนี้โรงเรียนในเมืองมีคอมพิวเตอร์โรงเรียนชนบทก็มีคอมพิวเตอร์โรงเรียนในเมืองมี Wi-Fi โรงเรียนบ้านนอกชนบทก็มี Wi-Fi โรงเรียนในเมืองมีอาหารกลางวันโรงเรียน ชนบทก็มีอาหารกลางวัน โรงเรียนในเมืองมีชุดดีๆใส่โรงเรียนบ้านนอกมีชุดดีๆใส่ ฉะนั้นถ้าพูดในเชิงระบบโครงสร้างทางการศึกษา นักเรียนทุกคนในผืนแผ่นดินไทยในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้รับความรู้ตาม สำนักงานการศึกษาสปท เหมือนกันทั้งหมดทั่วประเทศ เรียนกอไก่ถึงหอนกฮูกเหมือนกันไม่ว่าแต่ชนบทหรือในเมืองเรียน A ถึง Z เหมือนกันทั้งชนบทและในเมือง ในเมืองเขาไม่ได้เรียนอะไรไปต่างจากเราแต่ทีนี้ความต่างมันมี โรงเรียนชนบทมีอะไร ตามที่พี่พรามมองเห็น ทุกคนไปเรียนในเมืองก็ได้มาเรียนในชนบทก็ได้ แต่สังคมประเทศที่เขาเจริญมากๆเลย เขาจะมีการเช็ค quality school คือการเช็คคุณภาพของโรงเรียน ถ้าโรงเรียนไหนไม่มีโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมเขาไม่ส่งลูกตัวเองไปเรียน โรงเรียนไหนไม่มีความปลอดภัยเขาไม่ส่งลูกตัวเองไปเรียน โรงเรียนไหนไม่มีกิจกรรมให้เด็กแล้วก็แล้วก็ครูเนี่ยไม่สามารถดูแลเด็กได้ทั่วถึงอย่างน้อยสิบคนต่อ ครูหนึ่งท่าน ถ้ามากกว่านั้น โลกตะวันตกเขาจะไม่ส่งเด็กของเขาหรือลูกของเขาไปเรียนในโรงเรียนนั้นเพราะเวลาลูกของเขาจบออกมาแล้วเขาบอกว่าไม่ได้รับผลประโยชน์เท่าที่ควร แต่เขากลับมองว่า ถ้าเป็นโรงเรียนที่สามารถสอนให้ลูกเขาน่ะขุดดิน แล้วเจอดินจริงๆเมื่อขุดลงไปแล้วเจอไส้เดือนจริงๆเจอหนอนจริงๆใต้ดินซึ่งสังคมในเมืองไม่มีไส้เดือน แต่สังคมบ้านนอกไปขุดเดี๋ยวนี้เจอไส้เดือนเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปดูในหนังสือว่าไส้เดือนมันเป็นตัวแบบไหนเราเห็นเองเลยไส้เดือนใต้ดินเกิดการเรียนรู้อยู่ในธรรมชาติจริงๆแล้วก็สอนเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็พื้นที่กว้างขวางใหญ่โตแล้วก็มีพืชพันธุ์นานาชนิดที่มาปลูกไว้ในที่ของเราอย่างมากมาย โลกตะวันตกเขาจะนำลูกของเขาไปเรียนในที่ตรงนั้นโดยเฉพาะความปลอดภัยหนึ่งความปลอดภัยสองสุขภาพทางจิตสาม โอโซน หรืออากาศ จากที่พี่พราหมณ์เข้ามาในที่ตรงนี้เนี่ยเข้ามาพระอาจารย์บอกว่านี่มันวัดหรือโรงเรียนน่ะ ทำไมมันต้นไม้มันเยอะเหมือนวัดจังเลย ทุกคนตกใจฉันบอกว่าเนี่ยฉันมาโรงเรียนนะฉันไม่ได้มาวัด เข้าใจไหมคะ เข้ามาใหม่ๆมันน่ากลัว ถนนนิดเดียว แต่พอเราเข้ามาข้างในเราบอกว่า เฮ้ยหลวงพี่โรงเรียนแบบนี้หายากนะ เพราะหนึ่งโรงเรียนเขาปลอดภัย สองตลอดตั้งแต่เช้าถึงเย็น เด็กของเขามีคุณภาพทางจิต เพราะเขาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติตลอดเวลา เขาไม่ต้องไปอยู่ในห้องแอร์ ซึ่งถ้าไม่เปิดแอร์เด็กอยู่ไม่ได้นะ แล้วสังคมในเมืองเขาเปิดแอร์ตลอดไม่ได้ แล้วมันไปเยียดยัดกันอยู่ในห้อง แล้วก็ไปคันไปสูดตดคนเดียวก็เหม็นกันทั่วห้องอ่ะ ใช่ไหมคะ แต่พวกเราเนี่ยเป็นอะไรที่อากาศบริสุทธิ์ แล้วก็สูดตั้งแต่เช้าถึงเย็นอารมณ์ก็ยังดีอยู่ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กในปัจจุบันก็คือว่าอารมณ์ของเด็กเนี่ย มันไม่มี power พอที่จะรับรู้การถ่ายทอดความรู้จากคุณครู เพราะอะไรคะ สภาพแวดล้อมมันไม่ให้ ความเงียบสงบมันไม่มี พอเราเลิกเรียนมาเด็กนักเรียนจะต้องรีบไปรอรถหน้าโรงเรียน ใช่ไหมคะ ต้องรอรถรับส่ง และรถรับส่งวันนี้ปลอดภัยเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ปลอดภัยไหม สอง เด็กคนไหนเป็นวัยรุ่นอยากขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เอง จะไปเองจะมาเอง คุณรู้ได้อย่างไรว่าวันนี้เป็นวันที่คุณจะไปเอาความรู้และวันหนึ่งข้างหน้าคุณจะมาอนาคตที่ดี เพราะเราได้ยินข่าวหลายคนเหลือเกินก็ว่า เหมือนอาจารย์ที่มหาลัยที่อาจารย์ไปสอนอยู่มหาลัยมหาจุฬา ลูกชายของอาจารย์ที่สอนอยู่ในนั้นก็ก็ไปตายอยู่หน้าหน้าวัดป่าโยธาประสิทธิ์ ทางโค้งเข้ามหาลัยเทคโนประมาณตีหนึ่งนะตายคาที่เลย เพราะถูกชนตายทางสาม เพราะว่าก็จะจะข้าม ไฟแดงไฟเขียวหรือเปล่าก็ถูกชนตาย แล้วพ่อของตัวเองที่เป็นอาจารย์ก็เหมือนกับลักษณะว่าทุ่มเทความรู้นี้กับลูกมากกะอยากจะปั้น แล้วลูกชายก็เป็นคนดีด้วย แล้วก็ดีมากๆด้วย สุดท้ายก็คือต้องเอาไปเผา เพราะตายความปลอดภัยไม่มี ดังนั้นถ้าถามถึงเรื่องของความรู้และอาวุธยุทโธปกรณ์ในปัจจุบันนะคะ ตามสพทที่เขากำหนดมามาตรฐานของโรงเรียนน่ะ ทุกคนจะต้องใช้ Wi-Fi ทุกคนจะต้องเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ตได้ และมีห้องสมุด มีอากาศที่ดี ฉะนั้นโรงเรียนชุมชนบ้านนอกจึงมีครบหมดทุกอย่างตามองค์ประกอบนั้น แล้วสิ่งที่มีมากที่สุดคือที่มีมากกว่าสังคมในเมืองก็คือ หนึ่ง อากาศ สอง อารมณ์นะคะ แล้วก็ สาม ความปลอดภัย เราอย่าน้อยใจว่าเราไม่ได้ไปเรียนในเมืองอนาคตเราจะไม่ได้ดี พี่พรามก็จบมาจากโรงเรียนบ้านนอกคอกนา และไม่เคยกล้าฝันว่าตนเองจะได้เรียนต่อในระดับปริญญาตรี ไม่เคยคิดเพราะพ่อแม่มีอาชีพเด็ดผักหักฟืน พูดง่ายๆก็คือจน และพูดอย่างไม่อายใครเลยว่าพ่อแม่ฉันจนและไม่มีปัญญาส่งลูกเรียน แล้วพี่พรามก็มีโอกาสจบแค่มสาม แต่โรงเรียนนี้บึงประชาสรรค์เนี่ยทำไมถึงมีถึงมหก ไม่เข้าใจ โรงเรียนกี่คน สี่สิบคน แต่โรงเรียนฉันเป็นร้อย แล้วก็เข้าไปก็เล่นสนุกครูก็คุมไม่ได้ แต่โรงเรียนนี้ สี่สิบ คน ตัวต่อตัว ตาต่อตา ฟันต่อฟัน ไม่รู้อะไรถามครู ไม่รู้อะไรถามครู เราก็มีการใกล้ชิดครู ความปลอดภัยก็มีอะไรก็มี แล้วอีกอย่าง เรามาจากความยากจน ทำไมเราจะต้องไปจ่ายเงินสูงๆด้วยล่ะลูก พี่พรามมีลูกศิษย์ที่สอบที่ส่งลูกตัวเองเรียนในเมือง เทอมละ สองหมื่นหนึ่งพัน สามหมื่น ก็มีถ้าอยากให้ลูกตัวเองพูดเกาหลีได้ พูดภาษาอังกฤษได้ พูดฝรั่งเศสได้ เขาก็จะจ้างอาจารย์มาสอน ตอนนี้จบแล้ว จบแล้วถามว่าคุณจบมหก ลูกคุณไปทำอะไร เดี๋ยวก็เรียนพิเศษ เดี๋ยวก็เรียนนู่น เดี๋ยวก็เรียนเนี่ย จบออกมาหมดเงินหลายแสน ยังกะเอาเงินนี้ไปเรียนต่อในระดับปริญญาโทยังจบเลย แต่จบแค่มหก สุดท้ายก็ต้องไปสอบเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเหมือนเดิม แต่ตามที่พี่พรามเห็น เห็นคนที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยหรือรั้ววิทยาลัย มีแต่คนชนบทที่สอบเข้าไปได้ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงมีแต่ลูกบ้านนอกคอกนาที่สามารถเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยได้ อาจจะว่าพวกเรามีความอดทนที่สูง มีความอดทนที่ดี ฉะนั้นอย่าไปคิดว่าคนเข้ามหาลัยจะต้องเป็นคนที่เก่ง ไม่ใช่หรอกหนู เพียงแต่ว่าจบมสี่ มห้า มหก น่ะ คุณครูเขาให้เราอ่านออกเขียนได้ เชื่อมต่อประโยคได้ พอเวลาไปเรียนต่อปริญญาตรี เขาสอนให้เราจำ จำประวัติศาสตร์ จำเรื่องราว จำคอนเทนต์ที่สำคัญ พอเราไปเรียนต่อในระดับปริญญาโท เขาให้เราเขียน เขียนอะไรก็ได้ที่หนูสนใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เขียนออกมาด้วยความรู้ตามกระบวนการตามรูปแบบของหนูเอง เวลาหนูเรียนต่อในระดับปริญญาเอก หนูจะต้องสร้างงาน เห็นไหม step by step ปริญญาตรีเรียนเพื่อจำรู้เข้าใจ ปริญญาโท รวบรวมเรียบเรียงข้อมูลแล้วก็เขียนเรื่องราวของตัวเองออกมา ตั้งแต่เลขหนึ่งจนถึงเลขสิบ เดี๋ยวครูเขาจะสอนเขียนเอง พอลาปริญญาเอกไปสร้างงาน สร้างอะไรออกมาก็ได้ที่มันเป็นชิ้นงานออกมาแล้วมันมีประโยชน์ต่อชุมชนสังคม เราถึงจะจบปริญญาเอกได้ เพราะเวลาเราจบด็อกเตอร์ออกมาแล้ว สามารถคิดระบบต่างๆ หรือไปสร้างงานในรูปแบบที่สร้างสรรค์ด้วยมันสมองของเราได้ ดังนั้นจงขอบคุณชนบทของคุณที่เปิดโอกาสในระดับ มัธยมปลาย มสี่ มห้า มหก คุณภาพเหมือนกัน ถูกต้องตามกฎหมายเหมือนกันนะคะ แต่สิ่งที่คุณได้ คุณได้ใกล้ชิดครู คุณได้อยู่ในสถานที่ปลอดภัยนะ คุณได้จบมหกกันทุกคน แต่หลายคนเหลือเกินที่พี่พรามไปเห็นเรียนอยู่ในเมืองไม่ได้จบมหก ประสบอุบัติเหตุขาขาดแขนขาด แทนที่ว่าลูกจะเป็นที่พึ่งของครอบครัวก็ต้องประสบอุบัติเหตุต่างๆ โดยการขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปมาไปมาไปมานะมันสามปีสี่ปีนะหนูขี่ไปขี่กลับทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าวันหนึ่งมันจะปลอดภัยสำหรับหนู ฉะนั้นอย่าไปเสียใจบางคนคิดว่าเรียนบ้านนอกไปสู้คนในเมืองไม่ได้ ไม่จริง อันนี้พี่พรามขอพูดว่าไม่จริงเลย เพราะว่าด้วยระบบสพทเขาให้คุณอ่านออกเขียนได้ทุกอย่างในโลกใบนี้จะอยู่บ้านนอกคอกนาอยู่ในหลืบดงหมาวอก็ตาม ต้องได้เรียนแบบเดียวกัน แต่เพียงว่าในเมืองมันมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยกว่า ล้ำกว่า ยุคกว่าที่เขาจะต้องป้อนไปตรงนั้นก่อน อย่างเช่น อินเทอร์เน็ต อย่างเช่น คอมพิวเตอร์ อย่างเช่น ครูที่เขาจ้างมาจากต่างประเทศ เพื่อให้มาสอนภาษาอังกฤษเรา แต่ไม่ต้องไปกลัว เพราะทุกวันนี้การเรียนภาษาอังกฤษไม่จำเป็นต้องไปจ่ายค่าเทอมแพงๆในระดับมสี่ มห้า มหก คุณสามารถเรียนได้จาก YouTube ภาษาอังกฤษ พี่พรามเองก็เรียนจาก YouTube เรียนภาษาจีนจาก YouTube เรียนภาษาอังกฤษจาก YouTube นะคะ เพราะพี่พรามต้องไปบรรยายอยู่ที่มหาลัยเฉาหยาง ประเทศไต้หวัน แต่ถ้าคนไต้หวันเห็นแต่ว่าเขาล้ำยุคขนาดนั้น แต่เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะ เขาพูดได้แค่ภาษาจีน I love you I love you เหมือนพวกเจ้านั่นแหละ ฉะนั้นเราก็เลยกลายเป็นว่าพูดภาษาอังกฤษมากก็ไม่ได้ เราก็ต้องไปนั่งเรียนภาษาจีนเพิ่ม เพราะเขาเป็นชนชาตินิยมที่เขาไม่พูดภาษาอังกฤษ เขาก็อะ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  I don't understand I don't understand เหมือนกันกับเรา เรียนรู้ไปพร้อมกันได้ ฉะนั้นเรื่องภาษาจำไว้เลย ถ้าใครมาบอกว่าภาษาคือวิชาผิดถนัด ภาษาเป็นการสื่อสาร ภาษาไม่ใช่วิชา ดังนั้นเมื่อไม่ใช่วิชาก็ไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินซื้อมันมา เพราะคุณเรียนรู้เองจากทักษะของคุณ จากความเข้าใจของคุณ เรียนเองรู้เอง ไม่เข้าใจเชื่อมต่อประโยคถามครู ครู is am are คืออะไร ครู ถ้าพูด I love you เนี่ย ถ้าเขาตอบ I love you ผมต้องตอบเขายังไง เดี๋ยวครูเขาจะสอนแต่ละประโยคไปเอง ถ้าคุณรู้คำศัพท์มากขึ้น คุณก็ตอบไปได้ แต่อะไรที่เป็นวิชาคะ หนึ่ง คณิตศาสตร์ สอง ภาษาไทย สาม ฟิสิกส์ สี่ เคมี ห้า วัฒนธรรม หก สังคม พวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นวิชาที่พวกคุณจะต้องสร้างการเรียนรู้ไปพร้อมกันกับครู ฉะนั้นคุณจึงต้องจ่ายภาษีให้รัฐบาล แล้วรัฐบาลก็ต้องมาตอบแทนครูที่เป็นคุณค่าของแผ่นดิน เพราะเขาต้องพัฒนาตนเองเพื่อมาให้ความรู้พวกคุณ อันนี้เป็นวิชาที่คุณต้องไปซื้อและต้องไปเสียเงินมานะคะ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษแห่กันไปเขาบอกว่าหลักสูตร หกพัน ถูกนิดเดียวแม่แม่จ่ายเงิน หกพัน แล้วหนูจะพูดได้ ถามพี่พรามนะ หลักสูตรละ หมื่นสองพัน เรียนมาตลอด เจ็ด หลักสูตรพูดไม่ได้ ได้คำเดียว I love you ปานนั้นไปพูดก็ยังไม่มีใครมาเอาอยู่นะ เออ ฉะนั้นแปลว่าทักษะ skill มันอยู่ที่ตัวเรา อย่าไปเสียเงินกับสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้ ดังนั้นในปัจจุบันในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การศึกษาในโลกไร้พรมแดนในปัจจุบันนี้ ให้เราคิดเสมอว่าฉันโชคดีที่ที่นี่เปิดในระดับม สี่ ม ห้า ม หก ฉันโชคดีที่ฉันได้มาเรียนอยู่ในโรงเรียนที่มีอากาศดี มีคุณครูที่ดี แล้วก็ได้อ่านออกเขียนได้ แล้วสิ่งที่เราจะต้องมาตอบแทนคุณแผ่นดิน แล้วก็ต้องมามองถึงโรงเรียนของเราคือสำนึกรักบ้านเกิด และการที่คุณจะไปจ่ายเงินมากๆนะคะ ไปจ่ายเงินมากๆให้กับโรงเรียนในเมือง เก็บเงินนั้นไว้ฝากเป็นออมทรัพย์ แล้วไปจบกันที่ม หก ไหนใครจบม หก ยกมือขึ้น ใครอยู่ม หก ยกมือขึ้น คนเดียวเหรอ เพิ่งย้ายมา ถ้าจบม หก ไป ทุกวันนี้หลักสูตรปริญญาตรีเขามีเรียนฟรีตลอดหลักสูตรหนูไม่ต้องไปเรียน แต่ไปเสียเงินใส่น้ำมันรถมอเตอร์ไซค์คันเก่าๆห้างๆบ้านหนูนั้นแล้วขี่ไปเรียนซะสี่ปีจบปริญญาตรี ตกลงไหม เก็บเงินไว้ดีกว่านะคะ ดังนั้นพี่พรามมีกองทุนอินทนิน หนึ่งร้อย ทุนต่อปีเรียนฟรีทุกสาขา แล้วก็หลักสูตรของมจลก็จะมีทั้งเอกภาษาอังกฤษ เอกการสอนสังคม ครุศาสตร์ รัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ แล้วก็พุทธศาสตร์ มีตั้ง สี่ห้า สาขา มันก็มีหลักสูตรที่เขาเปิดให้เรียนฟรีด้วย ถ้าอยากจะเรียนฟรีจบม หก แล้วไปหาพี่พราหมณ์ที่วัดป่าโยธาประสิทธิ์ บอกว่าถ้าอยากจะเรียนฟรีสาขาไหน เดี๋ยวจะพาไปสมัครแล้วก็ไปเรียนฟรีซะ จบปริญญาตรีไม่ต้องเสียตังค์ จบเหมือนกัน แต่เก็บเงินตั้งแต่ตัวเองอยู่ม สี่ ม ห้า ม หก เนี่ย เก็บเอาไว้เป็นหมื่นเป็นแสนซะ ถ้าไม่อยากเรียนต่อในระดับปริญญาตรี เก็บเงินแสนนั้นไว้ จบม หก ปุ๊บ เปิดร้านขายกาแฟอเมซอนเป็นเจ้าของธุรกิจเอง เจ๋งกว่าไหม ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นอะไรที่เราไม่ควรจะต้องไปเสียเก็บมันไว้ พอถึงเวลาที่เราจะได้ลงทุน เราจะได้ลงทุนก่อนคนคนอื่นที่อายุไล่เลี่ยกัน แต่ว่าเขายังต้องไปวิ่งหาเงินมาลงทุน แต่เรามีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้ว เราลงทุนได้ ยกตัวอย่างขอเวลาหนึ่งนาที พี่พรามมีเพื่อนคนหนึ่ง ไอ้นี่บักนี่มันขี้เหนียว มันใส่แต่รองเท้าแตะไปครูด่ามันจน มันชื่อสุรเดช สุรเดชสมัญญา อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ เพราะไอ้นี่มันขี้เหนียวมาก เป็นคนลาว เขาเว้าลาวแหม แต่อาจารย์เนี่ยเว้าภาษาสวย ให้เว้ากุ้ย จ้า ก็เว้าเซอร์ดูเว้าจี้เว้าเจ้าเว้าจี้เว้าเจ้านะเฮ้ย เว้าเซอร์ดูอ่ะ ทีนี้พอเวลาเขาจบมหกมาปุ๊บ ปรากฏว่าเขาจบมหกมาทุกคนไปทำอะไรคะ จบ อ่า จบมสาม จบมสามโรงเรียนบ้านสารสามัคคี ทุกคนไปตัดอ้อยที่ระยอง ไปตัดอ้อย ไปเก็บสับปะรด ไปเก็บนู่นเก็บนี่มา พอเวลากลับมาก็ได้ผัวอีอ้อยนั่นแหละมา ก็ได้เมียทุเรียนนั่นแหละมา ก็ได้ลูกไปเอาในในดงในดงป่าตะไคร้นั่นแหละมา ก็เอากลับมาบ้าน ไม่ต้องมีอะไร ไม่ต้องมีเงินนะคะ แต่ไอ้เจ้าสุรเดชจบมสามปุ๊บ เงินที่เขาเก็บไว้สามปี เขาทำอะไรคะ เขาเอาไปขุดสระเลี้ยงปลาสมัยนั้นธกสเขาขุดสระให้ฟรีถ้าใครอยากเลี้ยงปลา แต่ว่าต้องมีงบประมาณเลี้ยงปลา เขาเลี้ยงปลาหกเดือน เดือนหกเดือนน่ะสระหนึ่งเขาเลี้ยง หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัว แล้วมันก็ซื้อปลามาเลี้ยง แล้วพอเวลาได้หกเดือนปุ๊บ มันเอาขึ้นมาขาย หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัว ขายตัวละแปดสิบบาท ตกเป็นเงินเท่าไหร่คะ หลายแสนเลย และมันก็เก็บเอาเงินแสนนี้ สร้างหอพัก ให้โรง ให้ใครก็ตามที่จะไปเรียนโรงเรียนบ้านสังขะเนี่ย ได้ไปเช่าหอมันอยู่ มันเปิดที่เดียวแปดห้อง เปิดที่เดียวแปดห้อง แล้วมันให้คนเช่าเดือนละ สองพันห้าร้อย ถูกที่สุดกว่าเขาอีก ทุกวันนี้เขาเป็นอาเซีย ตั้งแต่อายุน้อยๆ แต่พวกเราที่จบออกมาแบบเดียวกัน ไม่ได้มีเงินเท่าเขา แปลว่านายสุรเดชที่เป็นคนที่รู้สึกว่าขี้เหนียวในวันนั้น แต่วันนี้เขาเป็นเศรษฐี เพราะเขาเป็นคนรู้จักใช้เงิน ดังนั้นเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ ถ้าพวกคุณรู้จักเก็บออม มันจะกลายเป็นเงินมหาศาล แล้ววันหนึ่งถ้าคุณจบปริญญาตรีมา แล้วคุณอยากจะทำการลงทุน อยากเปิดร้านกาแฟขายหน้าบ้าน อยากเปิดร้านอะไรก็แล้วแต่ ไม่ต้องไปขอพ่อแม่ เอาเงินทุนที่ตัวเองเก็บไว้เนี่ย เปิดซะธุรกิจของคุณ แล้วมันจะเลี้ยงคุณได้ แต่ทุกวันนี้ปอตรีก็มีเรียนฟรีและไม่ต้องเสียตังค์ เดี๋ยวไปหาพี่พรามนะ เดี๋ยวจะบอกให้ที่เรียนฟรีจะเรียนเอกอะไรเรียนฟรีเลย ไม่ต้องไปเสียตังค์สักบาทเดียว แต่จงขอบคุณสถาบันที่ทำให้พวกคุณจบมหก เพราะถ้าไม่จบมหกแล้วคุณไปในระดับอุดมศึกษาไม่ได้ ถ้าพี่พรามมีลูก จะให้ลูกเรียนโรงเรียนชนบท จะไม่ให้ลูกเรียนในเมืองเด็ดขาด ถามว่ามีเงินไหม มี แต่ไม่ให้ลูกเรียนในเมือง สังคมในเมือง เพราะเรากลัวลูกเราไม่ปลอดภัย แต่เราอยากให้ลูกของเราน่ะมาอยู่โรงเรียนบึงประชาสรรค์ ให้คุณครูพาขุดดิน ถึงเวลาให้คุณครูพาสวดมนต์ ถึงเวลาคุณครูพาอบรมแบบเนี้ย คุณธรรมจริยธรรมแบบเนี้ย พอถึงเวลาปุ๊บก็พี่พรามก็จะขี่รถมารับลูกกลับไปบ้าน ปลอดภัยเหมือนกับมาอยู่ในโรงแรมที่มีอากาศดี คุณครูมีคุณธรรมจริยธรรมดูแลลูกปลอดภัยอยู่ตั้งแต่เช้าถึงเย็น พี่พรามขอแค่นั้นกับกับลูกของพี่พราม เพราะไม่จำเป็นต้องไปแข่งขันกับใคร มสี่ มห้า มหก ไม่จำเป็นต้องไปแข่งขันกับใคร ให้คุณอ่านออก เขียนได้ และรู้ทันสังคม พอแล้วใน skill นี้สำหรับมัธยมปลาย ไม่จำเป็นต้องเอาไปแข่งขันกับใคร ไม่จำเป็นต้องชนะ แค่ให้เข้าใจรู้สังคมและเข้าใจมันและอ่านออกเขียนได้ แล้วก็มีคุณธรรมจริยธรรมพอจบนะคะ ดังนั้น สังคมในเมืองที่ไม่มีไม่มีสวนแบบนี้เหมือนเรา สังคมในเมืองที่ไม่มีไม่มีคุณครูหนึ่งคนต่อนักเรียนสามสิบคน ต่อนักเรียนยี่สิบคน แต่สังคมชนบทครูหนึ่งคนกับนักเรียนห้าคน ครูหนึ่งคนกับนักเรียนสิบคน คุมได้อยู่ได้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ จี้เป็นรายตัวได้ เขาต้องการให้โรงเรียนกับครูน่ะใกล้ชิดกันแบบนี้ เขาถึงจะเรียกว่าคุณภาพของเด็กเขาจะได้ เพราะสพทเขาก็ให้เรียนกอไก่ถึงฮอนกฮูก A ถึง Z เหมือนกัน ดังนั้นจึงไม่จำเป็นจะต้องไปอิจฉาสังคมในเมือง แต่จงอิจฉาว่าที่ที่ฉันอยู่มีอากาศที่บริสุทธิ์ มีดอกไม้ที่เบ่งบาน และมีความปลอดภัยสูง ไม่มีที่ไหนเท่าโรงเรียนบึงประชาสรรค์อีกแล้ว ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณท่านดรยโสธารานะคะที่ได้ มาเล่าประสบการณ์นะคะแล้วก็ให้แนวคิดกับนักเรียนนะคะพอดีตัวเองก็เป็นคนบัวเชษใกล้ๆบ้านศาลาเหมือนกันนะคะท่านดร <laughs> ก็เข้าใจสภาพสังคมแวดล้อมทางทางนั้นเนาะอ่ะนะคะก่อนที่จะทำพิธีปิดนะคะก็ กราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการก้องภูมิเจริญราษฎร์นะคะได้ ถวายปัจจัย พระวิทยากรนะคะแล้วก็ค่าน้ำมัน รถ
พระอาจารย์
ให้กับวิทยากร
ท่านรูปหนึ่ง
กราบเรียนเชิญค่ะ
นะคะ
นักเรียน เปลี่ยนท่าอริยบทเป็นพับเพียบค่ะ